สวัสดีผู้ที่ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคน แล้วก็สวัสดีชาวชุมชน Luna Classic ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องของเหรียญ LUNC นะครับกับข่าวที่ทำให้ราคาของ LUNC นี่ต้องสั่นสะเทือนเลยก็ว่าได้ จากที่ราคานะครับทำ sideway อยู่ดีๆนะครับก็ร่วงดิ่งลงมาเลย ดีใจกับผลงานการ burn เหรียญได้ไม่เท่าไหร่นะครับข่าวร้ายหมายจับของโดควอนก็เข้ามาอีก แล้วดูเหมือนว่าครั้งนี้นะครับจะร้ายแรงกว่าที่ผ่านมาด้วยซ้ำก็เลยตั้งหัวข้อคลิปนี้ว่า Luna Classic ยังไปต่อได้อีกไหม หรือพักรอช้อน สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ก่อนจะเข้าสู่ข่าวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรา มาเข้าสู่เนื้อหาของข่าวกันเลยนะครับผม ก็ต้องเท้าความนะครับไปถึงข่าวก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ ที่ราคาของ LUNA และ LUNC นะครับได้ร่วงดิ่งลงมาอย่างรุนแรงนะครับ หลังจากที่อัยการสั่งระงับสินทรัพย์ของโดควอน วูบล็อกเชนนะครับได้รายงานนะครับว่าอัยการของเกาหลีใต้ได้ระงับสินทรัพย์ของโดควอนนะครับผู้ก่อตั้งของเทอร่ามูลค่าเกือบ สี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ หลังจากที่ไม่นานมานี้นะครับโดควอนได้มีการย้ายนะครับผม บี ที ซี กว่า สามพันสามร้อยสิบสาม บี ที ซี นะครับภายหลังถูกหมายจับอย่างเป็นทางการ อัยการเกาหลีใต้นะครับก็ได้กล่าวว่า บี ที ซี สามพันสามร้อยสิบสาม บี ที ซี นะครับได้ถูกย้ายออกจากกระดานเทรด เค ยู Coin และ โอ เค เอ็กซ์ นะครับ โดยกระเป๋าเงินของ Terraform Lab ซึ่งถูกกล่าวหานะครับว่าสร้างกระเป๋าใหม่สำหรับ Luna Production Card ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรนะครับที่อยู่เบื้องหลังของ Terra อย่างไรก็ตามนะครับ Luna Production Card นะครับก็ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ไปนะครับผมโดยระบุว่าไม่ได้สร้างกระเป๋าใหม่นะครับเพื่อย้าย บี ที ซี หรือโทเค็นที่ Luna Production Card นะครับได้ถือครองไว้นะครับ ทั้งนี้นะครับราคาของ LUNC แล้วก็ LUNA นะครับก็ได้ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับถึงแม้ปัจจุบันนี้นะครับ Terra Blockchain ใหม่นะครับอย่าง LUNA ยังดิ้นรนนะครับเพื่อดึงดูดนักลงทุนเนี่ยเข้ามาในระบบนิเวศ แต่ปัญหาทางกฎหมายของโดควอนนะครับก็ยังส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับผมข่าวการ burn เหรียญนะครับของ LUNC ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ Binance นะครับได้กระตุ้นให้เครือข่ายนะครับกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับแต่ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยดีนักนะครับในสายตาของนักลงทุนที่คาดหวังไว้สูง Binance นะครับได้เผาเหรียญ LUNC นะครับไปมูลค่าเกือบ สอง ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของอุปทานทั้งหมด ซึ่งอาจจะน้อยเกินไปนะครับที่จะมีผลกระทบต่ออุปทานที่มหาศาลของ LUNC ที่มากกว่า หกจุดเก้า ล้านล้านโทเค็น อย่างไรก็ตามนะครับราคาของ LUNC เนี่ยก็ได้ลดลง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา สู่ราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเก้า ดอลลาร์ ตามรายงานของ CoinMarketCap นะครับ และราคาของ LUNA นะครับ ก็มีการซื้อขายอยู่ที่ สองจุดห้าสอง ดอลลาร์ ลดลง สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ ก็ได้ลดลงจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด บาทนะครับ ไปหยุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า บาท ราคาของ LUNC นะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยได้อยู่ที่แนวรับต่ำสุดนะครับผม ราคาก็ได้ดีดขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า บาท แล้วก็ทำไซด์เวย์อยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง บาท ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ บาท ก็ยังไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ยังพอมีความหวังอยู่ จนมาถึงข่าวล่าสุดนี้เองนะครับผม ที่มีข่าวของโดควอนในเรื่อง รัฐบาลเกาหลีใต้นะครับ ได้สั่งให้โดควอนเนี่ยคืนพาสปอร์ตภายใน สิบสี่ วันนะครับ หลังจากเดือนที่แล้วนะครับ ได้เป็นเพียงแค่คำขู่ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ทางกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้นะครับ ได้โพสต์ประกาศบนเว็บไซต์ โดยประกาศว่าจะทำให้หนังสือการเดินทางของโดควอนนะครับ ผู้สร้างเทอร่ากลายเป็นโมฆะนะครับ ถือว่าเป็นการทำตามที่ทางรัฐบาลเกาหลีใต้นะครับ ได้ระบุไว้ในตอนแรกว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาเมื่อเดือนที่แล้ว รัฐบาลกล่าวว่าการประกาศดังกล่าวนะครับ ถูกโพสต์ต่อสาธารณะนะครับ เนื่องจากไม่สามารถส่งหนังสือเดินทางคืนตามคำสั่งของเอกสารที่แนบมาได้ ทั้งนี้นะครับ ได้เพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมโดยระบุว่าพาสปอร์ตของโดควอนนะครับ อาจถูกปฏิเสธโดยอัตโนมัตินะครับ หากเขาพยายามที่จะยื่นขอหนังสือเดินทางใหม่อีกครั้ง โดยปกติแล้วนะครับ การที่หนังสือเดินทางกลายเป็นโมฆะนะครับ จะทำให้โดควอนเนี่ยไม่สามารถออกจากเกาหลีใต้ได้อีกต่อไป แม้ตอนนี้นะครับ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในเกาหลีใต้นะครับ แต่สุดท้ายเขาก็จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ที่จะเดินทางออกไปในที่อื่นๆนะครับ ทั้งนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ได้ให้เวลาโดควอนครับ สิบสี่ วันนะครับ นับตั้งแต่วันที่ออกหนังสือเพื่อคืนหนังสือเดินทาง ข่าวดังกล่าวนะครับ มีขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับ หลังจากที่อัยการเกาหลีใต้บอกกับสื่อท้องถิ่นว่าพวกเขาได้สั่งอายัดเหรียญคริปโตเคอเรนซีมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์ ในบัญชีเว็บเทรดคริปโตที่พวกเขาอ้างว่ามีความเกี่ยวข้องกับโดควอน อย่างไรก็ตามนะครับ โดควอนเขาได้กล่าวแย้งนะครับบน Twitter ของเขาในภายหลังนะครับ ว่าเขาไม่ได้ใช้กระดานเทรดเหล่านี้ และเงินที่ทางการยึดไปนะครับ ก็ไม่ใช่ของเขาด้วย หลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะครับ ก็ทำให้ราคาเนี่ยกลับสู่ในขาลงอีกครั้งนะครับ โดยได้ทะลุแนวรับนะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง บาทไปแล้วด้วย ฟังมาถึงจุดจุดนี้แล้วนะครับผม ทุกท่านนี้คิดว่ายังมีความหวังอยู่หรือเปล่า ที่ LUNC เนี่ยจะกลับมาสู่ขาขึ้นอีกครั้ง ช่วยคอมเมนต์บอกแนวคิดกันหน่อยนะครับ มาถึงช่วงตีเส้นกราฟ เราจะทำการคาดคะเนราคาของ LUNC รายวันกันนะครับ ว่าราคาเนี่ยจะมีแนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าเชื่อผมมากนะครับ ผมก็แค่นักลงทุนคนหนึ่งนะครับผม ก็ลองเก็บไปเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ราคาของ LUNC นะครับจาก Bitkub Exchange นะครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า บาท ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า บาท และราคาต่ำสุดนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์แปด บาท จากที่ จากที่เราได้เห็น จากที่เราได้เห็นนะครับผม ผมก็ได้ใช้เส้น trend line นะครับในการตีแนวรับแนวต้านนะครับ เส้นแรกข้างบนสุดนะครับ ผมจะเป็นแนวต้านสูงสุดนะครับ ที่เราได้เห็นในช่วงนี้นะครับ เส้นที่สองนะครับจะเป็นแนวต้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเป็นแนวต้านล่าสุดนะครับ แล้วเส้นข้างล่างนะครับ เส้นที่สามตัวนี้ก่อนหน้านี้มันเป็นเส้นแนวรับนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นเส้นแนวรับนะฮะ และเส้นที่สี่นะครับจะเป็นแนวรับอีกตัวหนึ่งนะครับผม จากที่พิจารณานะครับ จากเส้น trend line แค่ใช้เส้น trend line อย่างเดียวนะครับ อ่าเราปรับไปเป็น สิบห้า นาทีนะครับผม พอเราปรับไปเป็นเส้น สิบห้า นาทีแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า กราฟนะครับมีการ sideway นะครับอยู่ในกรอบแนวรับนะครับกับแนวต้านนะครับผม ในช่วงหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีช่วงที่หลุดแนวต้านแรกลงมานะครับ แล้วก็มาชนแนวต้านที่สองที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า บาทนะครับ แล้วก็มีส่วนเล็กน้อยนะครับที่ลงมานะครับที่หลุดออกมาจากแนวรับนะครับ ตอนนี้นะครับโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ คือโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุด แนวรับสุดท้ายนะครับ แนวรับแนวรับล่าสุดเนี่ย มีโอกาสมากนะครับที่จะเปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับผมที่จะเปลี่ยนเป็นแนวต้านมีโอกาสค่อนข้างมากนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างมากนะครับ ทีนี้นะครับเราจะใช้ indicator นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับในการคาดคะเนราคานะครับ ตอนนี้นะครับถ้ามองจาก indicator อาร์ เอส ไอ นะครับ เราจะเห็นได้ว่า กราฟนะครับผมได้มีการทะลุกรอบลงมาข้างล่างนะครับ ในช่วงนี้นะครับ จะมีการทะลุกรอบลงมาข้างล่างค่อนข้างเยอะนะครับ และกราฟเนี่ยทำการ sideway นะครับ sideway แล้วก็ค่อนข้างลงไปข้างล่างนะครับ indicator อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็เลยบอกว่า โอกาสที่ราคาเนี่ย จะยังอยู่ในขาลงนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างมากนะครับ และ indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดู indicator อีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ จาก indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ บอกว่าราคาช่วงตอนนี้นะครับ ก็ยังเป็นช่วงขาลงอยู่นะครับ เพราะว่ากราฟนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ กราฟนะครับมีการตัดขาขึ้นไปแล้วนะครับ ผมก็มีการตัดขาขึ้นแล้วก็ขาลงได้โดนตัดไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในอยู่ในขาลงอยู่นะครับ แต่จะลงไปถึงตอนไหนเนี่ยยังไม่รู้นะครับ ยังไม่ทราบ แต่มันก็ยังอยู่ในขาลงนะครับ ผมคิดว่า ถ้าแนวถ้าแนวรับถ้าแนวรับที่ผมคาดคะเนไว้ได้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า บาทนะครับ ถ้าแนวรับที่ผมคาดคะเนไว้นะฮะนี้ไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะลงไปมากกว่านี้นะครับ แต่น่าจะไม่ต่ำกว่านี้แหละ น่าจะไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า บาท ก็ลองเก็บไปเป็นข้อมูลแล้วก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สรุปเลยนะครับผมราคาของ LUNC นะครับในวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในขาลงอยู่นะครับทั้ง indicator ของ อาร์ เอส ไอ และก็ indicator ของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็บอกว่าราคาของ LUNC ในช่วงนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะครับผมก็ยังไม่แนะนำให้ลงทุนในช่วงนี้นะครับก็รอดูก่อนนะครับว่าจะมีการกลับตัวในช่วงไหน ก็ช่วงนั้นนะครับก็ค่อยเข้ามาทำการซื้อขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ราคาที่ผมคาดไว้นะครับผม น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า บาทนะครับน่าจะไม่ทะลุ แนวรับตรงนี้ไป มาดูราคาของ LUNC นะครับจาก Coin Market Cap กันก่อนนะครับ Terra Classic นะครับราคาวันนี้มีการซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์หก บาทนะครับโดยมีปริมาณการซื้อขายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบห้า ล้านบาท โดยลดลงนะครับ สามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน Coin Market Cap นะครับอยู่อันดับที่ สามสิบสอง นะครับลดจากเมื่อวานนะครับก่อนหน้านี้อยู่อันดับที่ สามสิบเอ็ด โดยมีมูลค่าตลาดรวมนะครับอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทและมีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้า ล้านล้านโทเค็น ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับข่าวสารดีๆ จากสยามบล็อกเชน Bitkub Exchange และกราฟสวยๆนะครับจาก Coin Market Cap ก่อนจะเข้าซื้อขายนะครับก็ควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวนหรือเชิญชวนให้มาลงทุนในเหรียญ LUNC หรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีแต่อย่างใดเป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารรายวันและการแชร์ประสบการณ์เท่านั้นเพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ